สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับโฮมสแต็กนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูของเก่าของโบราณนะครับ สักหน่อยนะครับ ผม คันนี้นะครับเป็นจักรยานนะครับ จักรยานเก่านะครับ โบราณนะครับผม อายุนี้น่าจะประมาณ 40-50 ปีได้นะครับ ผม สมัยคุณตาคุณปู่ยังขี่อยู่เลยนะครับ นี่ครับไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะครับ ก็วันนี้ไปรื้อนะครับ ไปรื้อมา จาก ใต้เล้านะครับ เอาลงมาจะมาขี่สักหน่อยนะครับ ก็มาเติมลมนะครับ ก็ยังลม ยางล้อก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ ไม่มีรั่วนะครับ พอเติมลมเข้าก็ขี่ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ทำการถอดเบาะนะครับ สลับเปลี่ยนเบาะนะครับ ทุกอย่างก็ ยังไม่รู้ว่าตาสมัยรุ่นตาเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะครับ ก็ไม่รู้ไม่กล้าการันตีว่ามันจะของเดิมหรือไม่นะครับ แต่เท่าที่ดูนะครับ ก็สวยงามมากเลยนะครับ เพราะว่า ตามสภาพนะครับ ก็จะแห้งๆนะครับ สีก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ เป็นสีเก่ามาเลยนะครับ ดูครับมีแตกลายงาด้วยนะครับ โอ้เป็นตะคีมวนเลยพี่น้อง รุ่นยังนี่ รุ่นยังนอนี่ เบิง รุ่นอะไรไม่รู้ครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับท่านผู้ชม มันมีตาด้วย วันนี้เรามาเติมลมจะเอาไปขี่เล่นออกกำลังกายนะครับ วางเลยมาหน่อย ไปน้ำบัว นี่ครับ แล้วก็หยอดน้ำมันโซ่นิดนึงนะครับ เอาน้ำมันเครื่องหยอดน้ำมันโซ่นะครับ เพราะว่า โซ่มันเหมือนจะมีสนิมนะครับ ก็เลยหยอดไปนิดนึง ก็ทำให้ปั่นง่ายขึ้นแล้ว นี่ครับ เบรกอะไรยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม เบรกก็ยังใช้ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเดี๋ยวแต่ว่าอันนี้เมียมันหลุดออกไหม หลุดออกเสียใส่บุตอนนั้นตอนใหญ่จากเหล่าไหมพี่น้อง ใหญ่จากอันเหล่าหนึ่งไปไว้เหล่าที่สองมาที่นี่อันนี้มันหลุดแล้วมันข่อยจำบ่ได้ว่าข่อยเอาไว้ใส่ โอเคเดี๋ยวสิลองปั่นให้เบิ่งครับพี่น้อง มาครับตอนนี้นะครับ ปั่นออกมา เล่นๆเบิ่งครับโอ้ขี่ดีตะละ ม่วนดีพี่น้องม่วนดี ม่วนนี้ภาษาอีสานก็แปลว่าลื่นนะครับลื่นดี ราบลื่นดีนะครับโอ้ สุดยอดนะครับ โอ้ขี่ม่วนดีครับพี่น้อง ของเก่าเนาะบ่เอาออกมาขี่เดี๋ยวมันสิขี่บ่ได้เนาะ เอามาซ่อมบำรุงขี่เองนะครับพี่น้องโอเคครับ ไปเบิ่งเด้ออยู่เหล่าไผมีของเก่าก็ลองเอาออกมาขี่เบิ่งนะครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ